คนนี้มันก็เย็บเก่งอยู่แล้ว
มีอีกลูกใจเย็นนะลูก
เย็บผ้า
เลือกไม่สักคน
มาแล้วเนี่ยองค์หญิงมาแล้วพระองค์ท่าน
โอ้โห
ถวายบังคมนะเจ้า
เจ้านามใดกัน
ข้าเจ้าเองมีน้ำว่าสอยแก้วนะเจ้า
ส่วนข้าเจ้าเอง
มีน้ำว่าสอยมานข้าเจ้า
สร้อยแก้วสร้อยม่าน
เป็นคนเหนือ คนเหนือ
ข้าเจ้า
เจ้าเป็นธิดาเมืองใดกัน
ข้าเจ้ามาจากเมืองเชียงรุ้งนะเจ้า
โอ้โห ชัยสุริยะธิดาเชียงรุ้งงามทั้งคู่เลยลูก ดูน้องหน่อยนะลูกนะ เจ้าทำอะไรเป็นบ้างฟ้อนรำเป็นหรือเปล่าลูก
เป็นค่ะเจ้า
ถ้าอย่างนั้นดีเลยรำสวยๆรำให้พี่เขาดูเผื่อจะถูกใจพี่เขานะลูก
ได้เลยค่ะเจ้า
ไปลูกไปรำเลยลูก
ไปเลยจ้ะ
มีสองไซส์ลูก
นี่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย เป็นพี่น้องกัน เหมือนจะแบ่งกันกินไม่เท่ากันนะ
ชอบคนไหนลูก
เดี๋ยวแต่งงานไปนี่แล้วตัดขาคนนี้ไปเสริมให้คนนู้นได้ ชอบแบบไหนพระองค์ท่าน รุ่นนี้เครื่องพันห้าไม่มีโบ ตัวนู้นสองพันห้า โฟวินในตัว
ชอบคนไหนลูกบอกแม่เลยลูก
เลือกเลยพระองค์ท่าน
คนนี้ก็น่ารักคนนี้ก็สวยนะลูก ไปดูใกล้ๆลูก
เหมือนจะไม่ได้นัดกันพระเจ้าค่ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว เมตตาจะได้ลูกสะใภ้กับเขาไหมเนี่ย
ได้นี่เนี่ยเดินลงมาแล้วไม่ต้องเรียกด้วย เริ่มดมดมมองมองจ้องจ้องจดจดแล้วเว้ย
คนไหนดีลูก
คนนี้ก็ได้ นั่นยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเลย
คนนี้ไม่ไหวอะพี่ค่ะ
นี่ดีกว่าสีเดียวกันนะคะ
ไปลูกไปดูใกล้ๆลูก
ไอ้เต๋า มึงพาเมียมึงไปเก็บบ้านก่อนไป นั่นไง คุยกับใครวะ
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้
โอ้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 
ว
โอ้โหถูกใจแม่
โอ้โห
แม่
เฮ้ย ช่วยดูดิเขามองกูอยู่เปล่าวะ
คนไหนดีลูก สองคนเลยไหมลูก
เลือกให้ดี อย่าจิ้มผิด นี่
ถูกใจแม่จริง
เหมือนจะเลือกรุ่นพอฟัดพอเหวี่ยง
คนไหนลูก
เลือกให้ดีพระเจ้าค่ะ อยู่กับเราตลอดชีวิตนะ
ตาก็สวยสวย
เลือกสายเดี่ยวนั่นก็ได้ มีเรื่องให้เขาต่อยแทน
พอพอพอ หยุดได้แล้ว
พอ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  พอพอพอ
ไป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 
ไม่ชอบใช่ไหม
ไปให้พ้นเลย
ไปก่อนไปก่อน
บอกให้ไปไง
ใจเย็นๆชัยสุริยะ
ไปเลยไปเลยไปเลย